ปิดไฟนี้ยังไงวะ โอเค ไปทุกคนเดี๋ยวผมไปลอง Yamaha Tracer 900 กันหน่อยนะครับ ว่าจะแตกต่างกับ MT-09 อย่างไรบ้างนะจ๊ะ หลักๆเลยคือ ช่วงล่างแน่นๆกว่านิ่มนิ่มเหมือนกันนะย้วยๆแต่ว่ามันจะรู้สึกแน่นๆกว่า ด้วยสไตล์ที่แบบเป็นทัวริงอะนะ ถ้านั่งโคตรสบายเลย มี quickshift ด้วยนะ โอ้ย ก็ดึงอยู่เป็นทัวริงที่ดึงดีอยู่ โอ้ดึงว่ะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย นี่เกียร์ไหนเกียร์3เฮ้ยดูหน้าจอเขาดิสวยมากเลยนะ ขนาดมี slipper clutch ผมยังติด rev matching อยู่เลย <laughs> ขี่สนุกดีนะนี่โหมด B traction 1เองเหรอ อุ่นมือปิดอยู่นะมีแบบอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นอะไรให้ดูด้วยนะครบครันเลยทีเดียวนะครับ ยูเทิร์นยากนิดนึงเพราะว่ามองไม่เห็นนะ ไป เกียร์หนึ่งจะกระชากขนาดไหนวะ โอ้โห ดูดิดูความกระชากดิ โอ้ย น่าจะลอยเอานะโอ้ ดูความกระชากมันเนี่ยเมื่อกี้ เอาเรื่องเอาเรื่อง เป็นทัวริงที่ดึงแบบโอ้โห หน้าแบบเหินไปเลยอะแต่ล้อหน้าไม่ได้ลอย แค่แบบโชคแบบหน้าเหินไปเลยอะ Slipper clutch นุ่มดีจัง quickshifter แข็งแข็งหน่อยนะผมว่า อ๋อนิ่มแล้วทำไมเมื่อกี้งัดแล้วแข็งแข็ง ตอนนี้นิ่มแล้ว นี่ถ้าไม่ได้ลองอาจจะเสียดายก็ได้นะสำหรับ Tracer 900 GT นะครับ slipper clutch นิ่มเหมือน09เลยก็มันน่าจะตัวเดียวกันนะเนอะเครื่องยนต์มันน่าจะตัวเดียวกัน โอ้นี่ถ้าได้อย่างนี้ขับไปสงขลานะทุกคน โคตรสบายอะสบายจริง สบายสบาย แต่ว่าเบาะสูง แล้วก็กว้างด้วยนะทำให้รู้สึกขับแล้ว เขย่งเนี่ยสองข้าง ใช้ปลายนิ้วโป้งเลยสูงกว่า MT-09 นะใช้ปลายนิ้วโป้งแตะพื้นนะครับ ต้อง สไลด์ก้นช่วยหนักหนักอยู่นะ ต่อให้สไลด์ก้นได้แต่ก็เท้าลงได้แค่อุ้งเท้านะครับไม่ได้ลงแบบเต็มเท้าฝ่าเท้ายังไม่ลงนะได้แค่อุ้งเท้า รถเยอะมากวันนี้ รถเยอะจริง ไม่ร้อนขาเลยนะ ที่ขับ09เมื่อกี้ก็ไม่ร้อนนะพอมาเป็น Tracer ก็ไม่ร้อนอยู่ดี สบายๆไป ลองเกียร์หนึ่งใหม่ โอ้ เมื่อกี้ผมรู้สึกเสียวไส้เลยนะตอนดึงเกียร์หนึ่งอ่ะ ไม่เคยขับรถแล้วรู้สึกเสียวไส้เหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ จริงเมื่อกี้เสียวไส้เลย โอ้ย ชกหน้าดูดโคตรแบบโคตรนิ่มอ่ะค่อยๆดูดแบบปุ๊บค่อยๆซับแรงนิ่ม โอ้โห เฮ้ย ไม่เคยขับ รถอะไรแล้วแบบใจหายขนาดนี้แบบ เสียวไส้เลยนะจริงๆเมื่อกี้คือแบบ มันมีจังหวะหนึ่งอ่ะแบบโอ้ เสียวไส้เลยอ่ะ นี่ขนาด Tracer 900นะเนี่ย โอ้โห แจ๋วไปเลยนะคันนี้เป็นคันแรกที่ทำให้รู้สึกเสียวไส้คือก่อนหน้านี้อาจจะขับมาหลายคันแต่ว่า ไม่ได้เปิดหนักเท่าคันเนี้ย ก็เลยอาจจะไม่รู้สึกในคันอื่นแต่ว่ามารู้สึกกับ Tracer 900นะ จานไม่กลับเหรอ
ไปก็ได้ครับเดี๋ยวไปพรหมคีรี
ไปทำอะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปพรหมคีรีใช่ไหม
จานเลี้ยงใครไว้ไหมอ่ะผมคีเรียน
โอ้ยชวนผู้ชายเข้าห้องเลยเหรอ
ผมไม่ต้องไปแล้วทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ อาจะไปที่ผมด้วยไหม
ไปเดี๋ยวไปเอาหมวกก่อนไปเอาหมวกใหม่ก่อน
ไอ้ยา
ไปเพื่อนไหม
ไปที่บ้านเหรอ
หรือว่าค่อยตามไป
เดี๋ยวค่อยตามไปดีกว่า
ยังไงชวนไปห้อง
แปลกผู้ชายคนนี้
คิดเลยเนี่ยตูดก็ไม่น่าเอาหน้าตาก็งั้นอ่ะ
รู้ได้ไงตูดผมไม่น่าเอา
รู้เห็นเป็นดวงอยู่วันนั้นอ่ะ
เดี๋ยว กุญแจไม่มีปัญหา
<laughs> พังแล้ว ไป โอเคหลังจากเทสเสร็จเดี๋ยวได้เวลากลับแล้วนะครับสวัสดีครับพี่นี่ครับ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะวันนี้ ถามว่าชอบคันไหนโอ้ยเสียงท่อดัง ถามว่าชอบคันไหนมากที่สุด คือผมไปขับแค่09แล้วก็ Tracer 900มานะเพราะงั้น R1 R6 ไม่ได้ขับ ก็สำหรับใครที่แบบ คาดหวังว่าแบบทำไมไม่ขับ R1 หรือ R6 ต้องขอโทษด้วยนะพอดี ผมรู้สึกแบบ ไม่เอาตรงๆนะไม่ค่อยอยากขับเท่าไหร่อ่ะแบบ ไม่ได้ชอบแบบ sport replica ขนาดนั้นนะ รู้สึกอยากขับอะไรที่มันแบบ ขับแล้วเราสบายใจอ่ะคือถ้าไปขับ R1 หรือ R6 แฮนด์มันอ่ะ มันต่ำอ่ะแล้วผมกลัวเรื่องของการล้มแปะเพราะว่าเราก็ตัวเตี้ยนะ ขาก็ไม่ค่อยถึงพื้นอยู่แล้วนะ ยิ่งให้ไปขับแบบนั้นมันก็เสี่ยงล้มแปะนะเอากันจริงๆก็เลยไม่ได้ขับนะครับ นั่นแหละเรื่องของเรื่องที่บอกว่าไม่ได้ขับเพราะเหตุผลนี้แหละนะก็ ขอโทษด้วยนะสำหรับใครที่แบบอยากดูคลิปนะ แล้วก็ ถ้าถามว่า Tracer 900 กับ MT-09 ผมชอบคันไหนผมชอบ Tracer 900 นะทุกคน มันแบบ มันได้อารมณ์ touring อ่ะแล้วมันนั่งสบายมันคือมันสบายอ่ะ ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบให้รถแบบนั่งสบายนะแล้วก็ขับเรื่อยๆชิวๆไม่ได้ต้องการความสปอร์ตจ๋าๆมากๆนะสปอร์ตได้นิดหน่อยอันนั้นอ่ะชอบ ชอบ Tracer 900 มากกว่าสรุปแล้วกัน ได้ feel touring ดีนะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะ ที่เอารถมาให้ลอง test กันในวันนี้นะสำหรับ Yamaha สุราษฎร์ธานีนะ ใครที่สนใจก็มา test ได้แต่ว่ากว่าผมจะโพสต์คลิปนี้ไปมันก็หมดเวลา test แล้วเวลา test มันมีแค่2วันนะ วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะ หมดเวลา test แล้วแหละก็ค่อยว่ากันครั้งหน้าแล้วกันสำหรับใครที่อยาก test คลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกัน ขอกลับบ้านก่อนนะขอบคุณที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะ ถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันบ๊ายบาย